เจ็ดสิบห้าปีนะคะ
เป็นต้อกระจก
ค่ะ
แล้วก็ผ่าตัดข้างหนึ่งแล้ว
ข้างหนึ่งแล้ว
คุณหมอก็นัดผ่าตัดอีกข้างหนึ่งช่วงนั้นก่อนผ่าตัดประมาณหนึ่งเดือน
ค่ะ
ลูกสาวแนะนำว่าให้กินตัวนี้จะทำให้ตานี่แบบแข็งแรงถ้าผ่าตัดก็จะทำให้หายไว
แข็งแรง ก็เลยตัดสินใจลองทาน
ความรู้สึกว่าไอ้มัวมั่งอะไรมั่งที่ทำมาแล้วอะนะ
ค่ะ
มันสบายตาผ่าตัดได้ข้ามวันเดียวหมอก็นัดเปิดตา
อ๋อ
ก็ก็พยาบาลเป็นคนเปิดตานะคะโอ้ย
อืมค่ะ
ปวดท้ายทอยก่อน เสร็จแล้วกินยาไปเม็ดหนึ่งแล้วมันก็ล้าวขึ้นมาตรงเนี้ย เสร็จแล้วพอส่งผู้โดยสารเสร็จกลับมาบ้านนอนกลางคืน เช้ารุ่งขึ้นก็เลยบอกให้แฟนเนี่ยตีสี่เปิดไฟ เสร็จแล้วเขาก็บอกเปิดแล้วเปิดแล้วทำไมมันยังมืดอยู่บอกเปิดแล้วจริงๆเราก็ลืมตามองแสงนีออนมันไม่มีแสงอะไรเลยพอสว่างดีก็เลยไปหาหมอ
อืม
เราคิดว่าเกิดจากความดันเราสูงแล้วก็ทำให้เกิดตามองไม่เห็นหรือเปล่าครับหมอบอกว่าคาดว่าน่าจะระเบิดในตาเส้นเลือดฝอยในตาแตกทำให้จอประสาทตาเสื่อม
จอประสาทตาเสื่อมแต่อาการที่เตือนคือปวดท้ายทอย
ครับ ตอนที่เป็นมืดปุ๊บเนี่ยตอนนั้นคิดอย่างเดียวโอ้โหแขนขาดข้างหนึ่งดีกว่าดีกว่าตามองไม่เห็นนี้พอมืดมันไม่สามารถที่จะไปขับรถไม่สามารถจะประกอบอาชีพอะไรได้เลยหมอบอกว่าลุงขับรถมานานหรือยังบอกผมขับรถมาสามสิบกว่าปีใช้สายตามาเยอะแล้วเนี่ยจอประสาทตาเสื่อมอาจารย์ก็เลยบอกโอ้โหพี่วัดทางนั้นต้องเอาดีคอนแทคไปกินเลยเอาไปหกกล่องเลยพี่
อืม หกกล่องเนี่ยเราคิดว่าเราจะดีขึ้นแน่นอนเลยใช่ไหมคะ
ก็กินเช้าสองเม็ดเย็นสองเม็ดก่อนนอนนะนะก็กินกล่าวว่าวันละสี่เม็ดสี่เม็ดเนี่ยสามกล่องเนี่ยกินไปเนี่ยไม่รู้สึกอะไรก็ยังยังเหมือนเดิมมายังมองไม่เห็นเหมือนเดิมกล่องที่สี่ก็แล้วเสร็จแล้วพอมากินกล่องที่ห้าภาพขาวดำมาเสร็จแล้วก็พอกินกล่องที่หกกล่องที่ห้าเนี่ยภาพขาวดำมันมาใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พอกล่องที่หกปุ๊บสีมากินจนหมดกล่องที่หกมันเห็นแล้วอ่านหนังสือได้แล้ว
พี่วัดกินเซตสี่กล่องเริ่มเห็นภาพขาวดำอ่า
อ่าใช่ใช่ใช่
แล้วกล่องที่ห้านะคะ ก็เริ่มเห็น
กล่องที่ห้าก็คือชัดขึ้นกล่องที่หกนี่แจ๋วเลยแต่แล้วผมก็สั่งใหม่ใครที่กินยายากมันต้องกลัวเลยตาเนี่ยผมว่าสำคัญมากฮะถ้าเรามองเห็นเนี่ยเราสามารถที่จะเดินเหินไปไหนไปทำอะไรอะไรหยิบจับโดยที่ไม่เป็นภาระให้กับคนในครอบครัวถ้าทานดีคอนแทคพยายามทานให้ให้รู้ผลไปเลยคือ
ต่อเนื่อง
ให้ต่อเนื่องและอย่าไปทานแค่กล่องสองกล่องและละเลิกไปดีคอนแทคกล่องละพันกว่าบาทเนี่ยผมว่ามันถูกมากสำหรับดวงตาเรานะ
หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ บาทนะคะ มันเป็นราคาที่คุ้มค่ามากๆ นั่นหมายถึงคุณภาพชีวิตในครอบครัวของเราทุกคนนะคะ ดีคอนแทคเนี่ยส่งเสริมทุกคนในประเทศไทยให้มีดวงตาที่ชัดและก็แจ่มใสค่ะ เป็นสารสกัดชั้นเยี่ยมนะคะ ที่ช่วยให้ดวงตาเรากลับมามองเห็นชัดอีกครั้งหนึ่งนะคะ สนใจติดต่อตามเบอร์โทรข้างล่างนี้ได้เลยค่ะ เรายินดีให้คำปรึกษาและบริการค่ะ ดีคอนแทคสนับสนุนคนไทยมองตาเห็นชัดค่ะ ดวงตาแจ่มใส อย่างนี้ต้อง
ดีคอนแทค
ดีคอนแทคค่ะ
ครับผม
พร่ามัว มองอะไรเหมือนมันเป็นภาพซ้อนน่ะ ไปหาหมอไง หมอบอกว่าเป็นต้อเนื้อ คุณต้องลอก ถ้าไม่ลอกตาคุณจะมองไม่เห็น เพื่อนไงแนะนำไง บอกลองกินตัวนี้ดู ผลิตภัณฑ์ดีคอนแทค กินแล้วมันก็ดีขึ้น ไปหาหมอหมอบอกไม่ต้องลอกแล้วตาคุณน่ะ รู้สึกว่าตาคุณจะดีแล้วนะ คราวนี้ฉันก็กินเรื่อยมา มันก็ดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆ ตาก็มองเห็น
มีอาการเป็นต้อต้อเนื้อค่ะ แล้วคุณหมอก็ให้ผ่า แต่ป้าก็ไม่ผ่า ป้าก็เลยลองซื้อมาทานดู แล้วก็อาการมันก็ดีขึ้นมา สักสิบวันน่ะรู้สึกสายตามันก็จะดีขึ้น มันก็จะสว่างขึ้น ดีมากเลยค่ะ ดีคอนแทคเนี่ยดีมากเลยค่ะ มันก็ไม่แพง มันก็คุ้มราคา ลองทานดูมันก็ได้ผลนะคะ แล้วก็สายตาเราก็ดีเยี่ยมมากเลยค่ะ
ก็ผมเป็นเบาหวาน เสร็จแล้วก็ไปหาหมอหมอก็บอกขึ้นตา แสบตาครับ แสบตาแล้วก็ตามันฝ้า มองอะไรไม่ค่อยชัดแล้วเสร็จแล้วก็ได้ไปซื้อตัวนี้มากินแล้วก็ก็รู้สึกว่าตามันแจ่มใสดี ดีคอนแทคเขาดี ลองซื้อดีคอนแทคเขาไปรับประทาน แล้วก็คุณจะรู้สึกสบายใจแล้วก็ตาจะแจ่มใสดีขึ้นมากครับผม
ดีคอนแทคอาหารเสริมสำหรับดวงตา ดีคอนแทคอาหารเสริมสำหรับดวงตา